อาตมา เจริญเมตตาแล้วก็ยังรู้สึกว่าโกรธอยู่ก็เลยคิดว่า จะเจริญเมตตาโดยการที่ว่า อบรมบ่อยๆเนืองๆให้ยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้หวังที่จะให้ได้เป็นฌานอย่างเงี้ยความเข้าใจอย่างนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นการถูกต้องเป็นตัวตนหรือเปล่า
ไม่ทราบว่าพระคุณเจ้าเจริญเมตตายังไงเจ้าคะ
ตามที่แนวอาจารย์บรรยายที่เล่ม
หมายความว่ายังไงเจ้าคะ
หมายถึงมีสัตว์บุคคลเป็นอารมณ์แล้วเราก็ระลึกในทางที่เป็นไมตรีกับเขา
ในขณะนี้ที่กำลังมีหลายหลายคนอยู่ที่นี่มีความเป็นเพื่อน ไม่มีความเป็นศัตรูกับใครเลย
ใช่
ครั้งหนึ่งอาจจะเคยมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกับคนหนึ่ง แล้ววันนี้เบาบางไปบ้างหรือเปล่าหรือว่าลืมหรือยังหรือว่าเป็นเพื่อนได้แล้ว
คิดอีกมันก็เกิดโทสะอีกแล้วก็สลับด้วยเมตตาอีก ก็เลยคิดว่าเมตตาที่อบรมเป็นปกติตามที่อาจารย์บรรยายเนี่ยรู้สึกว่า มันไม่มีกำลังพอที่จะ ไม่ให้ความโกรธเกิดขึ้นอีกก็เลยคิดว่า จะอบรมให้มากยิ่งขึ้นโดยที่ว่ากำหนดอยู่เสมอ ระลึกเนืองๆ
ถ้าจะให้ความโกรธไม่เกิดอีกเลยต้องเป็นพระอนาคามีบุคคลเจ้าค่ะถ้ายังไม่เป็นพระอนาคามีบุคคลมีเหตุปัจจัยที่ความขุ่นเคืองหรือความโกรธจะเกิดก็เกิดแต่ความโกรธหรือความขุ่นเคืองที่เกิดขึ้นนั้นดับเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรที่จะผูกโกรธ ถ้ามีเมตตาเกิดขึ้นในขณะนั้นก็คือรู้ว่าเป็นสิ่งซึ่งทุกคนเหมือนกันมีความผิดพลาด ไม่ใช่ว่าเราเท่านั้น ที่จะเป็นคนที่ไม่ผิดแต่ว่าเราก็ต้องผิดเหมือนกันและเวลาที่เราผิดคนอื่นอภัยให้ได้เพราะฉะนั้นเมื่อคนอื่นผิดเราก็อภัยให้เขาได้เหมือนกัน
ถ้าจะอบรมเมตตาโดยนัยยะของ เป็นสมถกรรมฐานเนี่ย คิดว่าจะ ไม่เป็นการขัดต่อการเจริญสติปัฏฐานได้ไหม
ไม่ทราบว่าเจริญยังไงเจ้าค่ะโดยนัยยะของสมถกรรมฐานเพราะเหตุว่าขณะใดที่กุศลจิตเกิดแล้วก็มีเมตตาต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดขณะนั้นจิตสงบเพราะเป็นกุศล และถ้ามีความเป็นมิตรต่อ แต่ละบุคคลที่พบไม่เลือก ยิ่งเพิ่มความเป็นมิตรเพิ่มขึ้นจิตขณะนั้นก็เป็นกุศลเพิ่มขึ้นในชีวิตประจำวัน
ก็ได้เจริญตามที่อาจารย์บรรยายเนี่ยแต่ก็รู้สึกว่า เจริญมาหลายปีแล้วเมตตาก็ยังไม่ค่อยจะมีกำลัง
ก็แสดงว่าไม่เจริญเจ้าค่ะ ถ้าเจริญก็ต้องมีกำลังขึ้นอย่างเคยไม่ชอบใครแล้วก็ระลึกถึงคนนั้นแล้วรู้สึกยังไง ดีขึ้นเฉยๆกลับเป็นมิตรนั่นก็แสดงว่าเจริญ
ดีขึ้น
แต่ถ้ายังเหมือนเดิมก็แสดงว่าไม่เจริญเจ้าค่ะ
คือดีขึ้นบ้างแต่ว่าก็ยังโกรธอยู่บางครั้งก็ยัง
เพราะยังไม่ใช่พระอนาคามีบุคคล
ถ้า ถ้าจะเจริญโดยที่ว่านึกถึงเมตตาบ่อยๆเนี่ย
นึกถึงเมื่อไหร่เจ้าค่ะ
ทำอะไรอยู่เราก็นึกถึงเมตตาอบรมเมตตา
นึกถึงยังไงเจ้าค่ะ
เช่นเดินจงกรมหรือว่าทำอะไร
แล้วนึกยังไงเจ้าค่ะ
นึกถึงเช่นนึกถึงผู้ที่มีคุณเป็นเช่นครูบาอาจารย์ก่อนอย่างนี้แล้วก็อบรมเรื่อยมา
ขณะนั้นก็นึกถึงบุคคลนั้นด้วยเมตตาจิต
อ่า
เจ้าค่ะ
อย่างนี้จะเป็นละที่ถูกต้องไหม
ขณะใดที่นึกถึงใครและสติสัมปชัญญะเกิดระลึกรู้ได้ว่าขณะนั้นนึกถึงด้วยความผูกพัน เป็นโลภะหรือว่านึกถึงด้วยความขุ่นเคืองเป็นโทสะหรือว่านึกถึงด้วยเมตตาต้องอาศัยสติสัมปชัญญะเจ้าค่ะ และผู้ระลึกนั้นเองก็จะรู้ได้ว่าขณะนั้นจิตเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลมิฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะละอกุศลได้ ต่อเมื่อสติสัมปชัญญะเกิดแล้วก็รู้สภาพของกุศลจิตและอกุศลจิตจึงจะเจริญกุศลจิตได้เจ้าค่ะ